สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่เก่านะคะ ตรงที่แม่น้ำจุดนี้นะคะ วันนี้นะคะ อากาศดีนะคะ แต่จุดนี้ที่เขามาแคมปิ้งกันตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเดินหาผักป่านะคะ แดดดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะ แดดดีมากเลยนะคะทุกคน ดูฮอ สงสัยมีคนตกดอยอีกแล้วมั้ง <laughs> เป็นไงตัวเอง บรรยากาศดีไหม สุดยอดเลยเนาะ โอ้ย วันนั้นเรามายังไม่รกขนาดนี้นะ วันนี้มันรกมากเลยอะ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศ โอ้โห สวยงามมากนะคะ แม่น้ำลำธารน้ำตกเล็กๆ นะคะ สวยงามมากๆ เลยค่ะ น้ำใสสะอาดมากนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย กลางป่ากลางเขาเนี่ย แม่น้ำอ่ะจะเยอะมากแล้วก็ใสสะอาดมากนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีแคมปิ้งกันตรงนี้นะคะ มีให้เช่านะคะ ตรงนี้สงสัยจะยกเลิกไปหมดแล้วนะคะ ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ เนี่ยเพื่อนจะลองลงไป ลื่นนะตัวเอง เห็นว่าเป็นก้อนหินอย่างนี้นะ ตะไคร่น้ำมันเกาะนะ มันจะลื่นมากนะตัวเอง ต้องระวังเลยแหละ ตอนนี้เราเล่นยังไม่ได้หรอก มันอากาศเพิ่งจะร้อน ต้องเดือนหน้าเดือนในเราถึงจะมาแคมปิ้งกันเนาะ โอ้ ไม่ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำแคมปิ้งให้เช่าไง เออ ไปเดินหาผักกูดแถบนี้ แถบนี้ไม่มีว่ะ ตรงโน้นอ่ะ ค่ะทุกคน เมื่อกี้ที่เราถ่ายตรงจุดนั้นอ่ะ ที่เป็นห้องว่างเก่าๆ รกร้างอ่ะ เออ เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำเป็นห้องเป็นรีสอร์ทอย่างเงี้ย ให้เช่าอ่ะ แต่ตอนนี้ยกเลิกไปหมดแล้วนะคะทุกคนนะ ไม่มีอะไรแล้ว
大人4000、
เออ
小学校2000、
เออ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรากลับเข้ามาถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ใบไม้เริ่ม เขียวแล้วนะคะ บรรยากาศเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ เย็นร่มรื่นละ วันนี้ร้อนนะตัวเอง
แต่ในนี้เย็น
แต่ในนี้เย็นมาก ใบไม้ ตอนที่เราถ่าย เป็นช่วงๆให้ทุกคนดูอะ ตรงหน้าใบไม้ ร่วงก็จะ เหมือนใบไม้ต้นไม้แห้งเหี่ยวตอนนี้ ออก ใบอ่อนใบ แตกใบอ่อนหมดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะแตกใบอ่อนหมดแล้วเห็นไหมเขียวชอุ่มหมดละ ร่มรื่นแล้วค่ะ เราจะเดินไปที่ ริมแม่น้ำ ตรงนี้นะคะ ที่มาถ่ายให้ทุกคนเป็นประจำอ่ะ
เอ๊ะมันติ้วปลาขึ้นเลยเนี่ย
นี่ค่ะตอนนี้นะเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ
ไม่ด้วย
เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างแม่น้ำเนาะ ใช่ใช่ใช่ นี่นะคะ ขึ้นมาด้านบนแล้วก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม่น้ำเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย ครอบครัว เขาก็จะพา ลูกพาหลานมาเล่นน้ำตรงนี้กันนะคะ หน้านี้ก็ มีที่ให้เช่า
สวยดิ
ทำบาร์บีคิวนะคะทุกคนตรงนี้นะคะ จุดนี้บาร์บีคิวนะคะ มีที่ ล้างที่อะไรให้หมดเลยนะคะมีน้ำให้ใช้หมดเลย หน้าร้อนก็อย่างนี้แหละทุกคนอยากจะเข้าป่าเข้าเขาอ่ะ เพราะว่าอากาศมันร่มรื่นมันเย็นสบายอ่ะ น่ะเห็นไหม เห็นแม่น้ำนะ น้ำตกเป็นชั้นๆชั้นๆลงมานะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรามาถ่ายให้ทุกคนดูรอบหนึ่งแล้วนะคะ ในจุดนี้นะคะเพราะว่ายังไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ตอนนี้ อากาศเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ อากาศดีทีเดียวแหละ แดดดีด้วยนะคะ โน่นค่ะ ทุกคนดูความสวยงาม เห็นไหม น้ำตกจากยอดเขาลงมาเป็นชั้นๆชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราเล่นไม่ได้นะคะ เย็นจัดเลยนะคะ เดือนหน้าน่ะ ถึงลงเล่นได้นะคะ ดูบรรยากาศรอบเขาไปด้วยกันนะคะ ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นร้าน ขายผักขาประจำของเรานะคะ วันนี้เรามาสายมากเลยนะคะ ตอนนี้ใกล้จะร้อนนะคะ มาดู จะมีผักอะไรแปลกๆ หรือว่ามีผักที่เรา ถ่ายคลิปให้ดู คลิปก่อนเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน มีผัก โปยเล้ง ผักกูด เต็งได้ผักอะไร เหมือนเดิมทุกคน นะ ได้ถั่วพูใช่ไหมเนี่ยเอาผัดใส่กุ้งอร่อย
เอาไปผัดใส่ไข่
อ๋อผัดใส่ไข่ นี่ หัวหอมก็เริ่มถอนนะคะหัวหอมอ่อนๆเลยนะคะทุกคน ว้ายเจอแล้วต้นกระเทียมเนี่ยตัวเองดอกกระเทียม กระเทียมดอกกระเทียมมาเถียงอีก นี่ กระเทียม มาดูมันจะเป็นหอมมันจะเป็นไอ้นี่ได้ยังไงนี่กูนี่
นี่เกลือโอ้ยทำไมเหมือนต้นหอมเลย
นี่ เอาไปผัดใส่กุ้ง ผัดแบบจีนน่ะ เอาไปลวกก่อนไง ลวกแล้วถึงเอาผัด เนี่ยอร่อย เหมือนเดิมทุกคนมีผัก นี่ไม่ใช่ สลัด ช่วงนี้ผักยังไม่ออกนะคะก็จะเพิ่งจะร้อนเนาะทุกคนก็จะมีแบบผักหน้าหนาวเหมือนเดิม ผักที่ จะเป็นพวกกะหล่ำปี ซื้อเลย ซื้อเลย นี่ผักกาดต้นเล็กเนี่ยตัวเองแกงใส่ไก่อ่ะ นี่ผักกาดต้นเล็กๆนี่ทุกคน แกงใส่ไก่คงอร่อยน่า มาดูมาดูมาดู มาดูผักกาด
อ๋อ
นี่แกงใส่ไก่อร่อย นี่ ตัวเล็กๆอ่อมแกงอ่อมแบบอีสานอะ
อืมเดี๋ยวเราไม่ชอบกิน
ไม่ชอบเหรองั้นก็จิ้มกับน้ำพริกก็ได้
ถ้าเอาไปดองถ้าจะดีนะถ้ามันเปรี้ยวนะ
ลาบ เพื่อนไม่เอา
รู้จักว่าหัวนี่นะตัวเองอันนั้นคืออะไร
สรุป ไหน
มะเขือ
อ๋อต้นมะเขือมีต้นมะเขือขาย ไม่เอาแล้วไม่ใช่เหรอ มะระมีเดี๋ยวเราซื้อมะระไป2 ต้น
ให้สั่งอยู่ ให้สั่งอยู่สองตัวนั่นน่ะ
เออ
ไม่เอาไปปลูก
เดี๋ยวจะเอาไปปลูก มะระ นี่เหลือแต่เราสองคนถ่าย <laughs> สะดวกสบายเลย ถ้ามีคนญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็ส่องกล้องแบบนี้ไม่ได้นะทุกคน นี่ได้ผักอะไร อะไรเขาเรียกว่าหัวอะไรตัวเองเนี่ย
ข้าเบอะ
ข้าปัว
ข้าเบอะ
ข้าปัว
ข้าเบอะ
เอาไปดองใช่ไหม
หรือเอาไปผัดกับมิโซะ
อร่อยเหรอ
ก็
ผักบางอย่างก็ไม่รู้จักนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ใช่คนเมืองหนาวเนาะ นี่ค่ะผักตามฤดูกาลนะคะทุกคนเหมือนเดิมนะคะ แต่มะเขือเทศเนี่ยอร่อย600 เยน ตอนนี้เราเดินอ้อมร้านขายผักนะคะแล้วก็ มาที่ร้านขายของฝากจุดนี้นะคะ ติดกันเลยกับร้านขายผัก เอาขนมปังกินดีไหมเนี่ย ตัวเองมันมีอุด้งโซบะมีเบนโตขายด้วยนะ
อืมไม่ลงโซฟาเลย
นี่ค่ะ อันนี้เหมือนทองม้วนเลยตัวเองมาดูนี่ เหมือนบ้านเราอ่ะมันเหมือนขนมบ้านเราอ่ะคล้ายๆทองม้วนเห็นไหม
อืม
ขนมแบบเนี้ยนี่ออกใหม่นะเนี่ย ที่ทำใหม่นะตัวเองเมื่อก่อนไม่เคยเห็นมี
500 เองต้องถุงไปเลย
โอ้โห ถุงเบลอ
ตัวเองเป็นตัวน่ากินมากเลย
เบนโตมีอุลี่นี่เดี๋ยวเราจะซื้อเรากินอย่างอื่นไม่ได้นะ โอ้โหน่ากินมากเบนโต เบนโต ตัวเองกินอะไรอ่ะ
ที่เราซื้อทุเรียนก็ซื้อได้แค่นี้ไงพวกผมกินแค่นี้
อ๋อก็ซื้อไป
สองอย่างเองเนาะ
วันนี้เราเพิ่งทำเมื่อ2 วันก่อนนี่เอง
ซื้ออันนี้สองก้อน
เดี๋ยวนะ これ中身は何ですかね。
こちらね、青のりですね。佃煮になります。
あれ、ご飯だけはあります。
ご飯だけはないですね。
ないですか。
はい。
はい。ถามเขาเข้าคุกงานไม่มี นี่ค่ะทุกคนเขามีเมนูหลากหลายเลยนะคะ
แพง
ที่
แพงเลย
แพง
903ยูดูสิ
เมื่อก่อนไม่ขายแพงอย่างนี้นะ
แต่ถ้าอย่างนี้น่ากินนะ
ตั้งแต่เงินถูกเนี่ยแหละ
ถ้าอย่างนี้น่ากินอยู่นะโซบะ
เซตโซบะเนี่ยนะ
ตรงนู้นตรงที่มิจิโนกิโนะคาสกาวะโนะโอ
อุด้งก็มี เหรอ มีเต้าหู้
เซตหนึ่งแค่900
สำหรับตรงนี้นะคะทุกคนเขาก็จะมี โชยุนะคะถือว่าซีอิ๊วญี่ปุ่นนี่นะคะเขาจะทำที่นี่เลยนะคะ เขาจะทำที่นี่เลยนะคะ จะอร่อยมากเลยนะคะแต่ ราคาค่อนข้างแรงอยู่นะคะ ขนาดขวดเล็กนิดเดียวอย่างนี้นะคะ ก็700 เยนแล้วนะคะค่อนข้างแรงนะ ราคาค่อนข้างแรงแต่อร่อยนะถ้าซื้อไปก็ไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าที่อำเภอที่นี่เขาทำเองเลย มีหลากหลายอย่างเลยนะคะที่นี่นะคะ ข้าวเหนียวดำก็มี นี่ เห็นไหม นี่ นี่เขาทำอย่างนี้เลยนะคะ ข้าวไรเบอรี่อ่ะทุกคน เนี่ยข้าวเหนียวดำ ตัวเองไม่สนใจข้าวเหนียวดำเหรอ อยู่ไหนเนี่ย เรียกหาเพื่อน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มาก็ จุดเดิมอีกแล้วนะคะ กลางเขา กลางท้องนาตรงนี้นะคะ ตรงน้ำ ใสบริสุทธิ์ตรงนี้นะคะชาวบ้านเขาก็นำไปดื่มกันในจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็ ปลูกข้าว ดำนากัน เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ลงต้นข้าวกันแล้วนะคะเห็นไหม เมื่อกี้เราลงจากยอดเขาตรงโน้นมานะคะ นี่ค่ะ นี่เพื่อนก็จะนำ ตัวเองล้างขวดให้สะอาดเลย
น้ำเขาไม่เย็น
นี่ค่ะ น้ำเย็นมากเลยนะคะทุกคนตรงนี้ดื่มได้เลย
พี่สาวพี่สาวสามีก็ชอบมากรอกก็เห็นอยู่
มาเอาตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
นี่ มีแต่คนมาเอาทั้งนั้นแหละตรงเนี้ย
ก็ไปเอากระติกใหญ่ๆมาใส่ใช่
น้ำอร่อยด้วยนะคะทุกคนตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายให้ทุกคนวนไปเวียนมาอยู่แถวนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปตรงศาลเจ้านะ แล้วก็เราจะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะสำหรับตลาดสดนะคะเดี๋ยวเราจะไปตลาดสดอีกที่หนึ่งนะคะ
อ๋อที่บ้านตัวเองใช่ไหมตลาดสดนั่นน่ะเหรอ
ค่ะ ตลาดสดตรงนั้นไงที่บ้านเราอ่ะ
โอ้ยจะไปดูไปต้มบกเกลือ
นั่นแหละ แล้วก็จะไปถ่ายตลาดสดนะคะ ให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อจะได้ดูเนื้อกระติกมาใส่ ก็เราเอาไปใส่ไปเชื่อช่องแข็งไง
อ๋อ ใช่ไม่เป็นไรหรอกขี้ปากเรา <laughs> ล้างสะอาดไปแล้ว
ล้างแล้ว
ใช่ ได้3ขวดนะคะสำหรับน้ำตรงนี้นะคะ ทุกคนก็นำไปดื่มกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่ตลาดสดที่เก่าของเรานะคะ ที่ในอำเภอของเรานะคะ แต่เรามาสายนะคะ วันนี้เขาเก็บไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม โล่งหมดละ ตอนนี้ ไม่มีแล้วตัวเองเขาเก็บขึ้นรถหมดแล้วใช่ไหม
เข้ามาโตต้นละ4แฮก
ต้นละ4แฮกเลยเหรอ ต้นละ 400 เยน
สวยสวยมากเลย
เออ
อ๋อไม่มีแล้วข้างในไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีเดี๋ยวเราลองเดินไปดูดิเผื่อมีสักร้านหนึ่ง เดี๋ยวเดินพาเพื่อนเดินไป เดี๋ยวล็อกรถแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนตัวเองเดินไปเลย โอ้เขาเก็บแล้วเนี่ย เก็บหมดแล้ว เขาเก็บของขึ้นรถหมดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ เรามาสายมากอะเที่ยงวันแล้วอะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้กลับมาวนมาที่ศาลเจ้าตรงนี้นี่อีกแล้วนะคะ เราก็ จะมาถ่าย อัปเดตให้ทุกคนดู เป็นช่วงๆอ่ะนะคะทุกคน เราก็ถ่ายไปหลายคลิปแล้วแหละนะคะ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วใบไม้อะไรก็เป็นสีเขียว นะคะ ดูรอบๆไปเลยนะคะ เป็นสีเขียว อากาศเย็น นะคะกลางเขาเนี่ย ก็เลยจะมาถ่ายให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะทุกคน ช่วงใบไม้ร่วงใบไม้ผลิ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ อากาศเริ่มร้อนแล้วเราก็มาถ่ายให้ทุกคนดู อัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ค่ะวันนี้เรามากับเพื่อน2คนด้วยนะคะ เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนตัวเองจะขึ้น ไปมานี่มานี่มานี่ ตัวเองจะขึ้นไปไหว้ศาลเจ้าไหม ขึ้นไปเดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าจะขึ้นไปไหว้ศาลเจ้าตรงนี้ศาลเจ้าตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราล็อกรถหรือยังอ่ะ
ยัง
แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ศาลเจ้าตรงนี้ก็ มาถ่ายบ่อยมากเลยนะคะพูดซ้ำๆซากๆขอโทษด้วยนะคะ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะทุกคนแล้วก็ อากาศก็ร่มรื่นด้วยเงียบสงบด้วย นะคะเหมาะสำหรับเรามาหน้าร้อนนี่มากเลยนะคะทุกคน เนื่องจาก อยู่ข้างล่างหมู่บ้านอย่างเงี้ยมันก็จะร้อนเนาะถ้าเราขึ้นมาบนเขาอย่างเงี้ยอากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะคะ ศาลเจ้าข้างบนอยู่ด้านบนเลยนะคะ ศาลเจ้าตรงนี้ก็มีชื่อเสียงในด้าน สุขภาพร่างกายนะคะ มาไหว้กราบไหว้ขอพรให้เรามีสุขภาพดี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่า ให้หายไวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ ก็จะมีบันไดขึ้นไป บนเขาเลยนะคะทุกคน ค่อนข้างจะชันหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเนาะ เพื่อนไปล็อกรถนะคะ เอาละค่ะทุกคนสู้ๆไว้ด้วยกันนะคะ ให้เพื่อนออกกำลังกายมาก น้ำหนักนางขึ้นมากเลยตอนนี้ เป็นไง ถ้าขึ้นสัก 3-4 รอบนี่ลดแน่นอน
เราขึ้นไม่ถึงหรอก
<laughs> เนี่ยพักละเห็นไหม แล้วอย่าไปขึ้นไวสิขึ้นช้าๆค่อยๆไป
คนอ้วนเป็นอย่างนี้นะ แล้วว่าคนอ้วนเป็นอย่างนี้แหละ
นะ อย่าว่าแต่ตัวเองเลยเราผอมเลยยังหอบเลย แต่ถ้าได้ออกกำลังกายนะก็ดีนะ นะทุกคนเห็นบรรยากาศรอบๆไหม
เย็นสบาย
ต้นไม้เขียวชอุ่มเลยเนาะ เห็นไหม ที่ญี่ปุ่นนี่นะคะ ชนบทหรือบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศนะคะ บนเขาเนี่ยค่อนข้างจะเย็นเนาะ จะเย็น เย็นสบายเลยแหละ เดี๋ยวเจอกันที่หน้าศาลเจ้าเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนเราได้มาถึง หน้าศาลเจ้าละ ตัวเองกราบไหว้ศาลเจ้าขอพรอย่าเจ็บไข้ อย่าได้ป่วย ไหว้ ทุกคนตรงหน้าเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมี
เสียงค่ะขอให้
ใบ อะไรนะเซียมซีเซียม
ปีนี้นะคะ เซียมซีเสียงรักค่ะ
เซียมซีเสียงอะไรนะ
เสียงรักค่ะ ซิมซี
พูดไม่เป็นนะ
ซิมซีเสียงรัก
เออ นะ
อ๋อเขาไม่ได้ใส่เหรียญเหรอ
ไม่ได้ใส่
อ๋อเหรออ๋อ
ตรงนี้ไม่มีเป็นศาลเจ้า นี่ นี่ก็มีเม็ดอมให้ด้วยนะ เห็นไหม มีเม็ดอมให้ด้วย ไม่มีที่อ๋อเขาใส่ตรงนี้ไงหยอดตรงนี้ เหรียญ ใช่ใช่ใช่
อืม
ค่ะทุกคนเราต้องใส่
อ่านไม่เป็นอ่ะ
ก่อนไม่เป็นก็เดี๋ยวเอาไปผูกเถอะป่ะ เราตัวเองเสียมซีมาแล้วล่ะ นะเห็นไหม
ถ่ายรูปไว้ดีกว่า
นี่ ก็นี่ค่ะที่ญี่ปุ่นต้องหยอดเหรียญนะคะทุกคน
ใส่ไปให้เขาอ่าน
ใบเซยมซีเมื่อกี้เขาบอกว่าไง
โอเค
โอเคดีใช่ไหม
โอเค
<laughs> ดีแล้วไม่ต้องผูกใช่ไหม
แต่เราจะผูกไว้ดีกว่าไม่เอาไปแต่เราถ่ายไปแล้วไงไปให้เขาอ่านได้อีกแต่มันได้จิ
อ๋อเหรอ โอเคเนาะ
ได้คำว่าได้โอเค
นะคะทุกคนที่ใบเซยมซีที่ เรา เอามาอ่านแล้วก็ ถ้าใครดวงไม่ดีหรืออะไรเงี้ยก็มาผูกไว้ตรงนี้นะคะ นี่เพื่อนก็ผูก ตัวเองผูกใช่ไหม
อืม ผูกไว้
เนาะ
ได้จิแต่เราถ่ายรูปไปแล้วไปอ่านที่บ้าน
ได้จีอี้ใช่ไหม
ได้คำว่าได้อีก
เราไม่เคยจับเลยอ่ะ
ที่ให้อยู่ แต่ไม่จับก็ดีไม่อยากรู้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ค่อยสนใจอ่ะเราอ่ะ
ไม่มีเพื่อน
นะ โอเคนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ
โอเคค่ะเรายังเหนื่อยอยู่
นี่ค่ะทุกคนมาด้านหลังศาลเจ้านะคะเดินอ้อมๆ เขาต้องให้เดิน รอบๆศาลเจ้า เดี๋ยวถ่ายรูปไหม
ถ่าย
นี่ค่ะ เดินอ้อมไปเรื่อยๆนะคะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆที่ญี่ปุ่น บรรยากาศร่มรื่นหน้าร้อนเนี่ยนะเข้าป่าเข้าเขาดีที่สุดเนาะตัวเองเนาะ
เย็นเย็นสบาย
นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นศาลเล็กๆนะคะทุกคน นี่ ก็มาถ่ายให้เป็น ระยะระยะให้ทุกคนดูนะคะ ต่อเนื่องกัน หน้า แต่ละหน้าแต่ละหน้าบรรยากาศมันก็จะไม่เหมือนกันนะตัวเองเนาะ เมื่อกี้เราลงบันไดตอนนี้เราลงด้านนี้ ลงด้านนี้มันจะเย็นกว่า เนาะ
อุ้ยจิเมนโคเองถ้าเราไปเดินทุกวันเราก็ผอม
อืม
เราจะมามัวแต่ร้อนอยู่นั่น
ตอนเย็นๆสิ
ขี่จักรยานไปก็ได้ตรงนั้น
ก็บอกแล้วไงจักรยานอ่ะอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า เพราะว่าญี่ปุ่นมันมีแต่ซีเมนต์แล้วก็มีแต่ฟุตบาท อันตราย เดินอะไรก็รู้จักเกาะมั่ง
คนค้าขายอ่ะ
ทุกคนเราลงมาด้านล่างสุดแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถ่ายตรงจุดเนี้ยอะไรนะศาลเจ้า หมาจิ้งจอก
อืม
ศาลเจ้าหมาจิ้งจอก ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ค้าขายนะเราก็
อินาลี
มาขอพรได้ขอโชคขอลาภได้นะคะทุกคน
อ๋อ อินารีจินจ่า อืมอินารีจินจ่า
คืออะไร
อินารีจินจ่านะชื่ออินารีจินจ่า
อ๋ออินาริชิจิงจะ
อืม
ศาลเจ้าอินาริชินจะ
อืมอินารีจินจ่า จินจ่า
คือสำหรับคนที่
อืมอันนี้มีหมาจิ้งจอกใช่ใช่
ค้าขายแล้วมา ขอโชคขอลาภได้เนาะ
อืมอืมใช่ผัวเราบอกว่าถ้าตรงนั้นนะสีแดงอะนะ ตรงนั้นเขาไปขอ เอาซื้อไข่ไปไหว้กี่ผัวเราว่างี้
ทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะลงมาถึงด้านล่างแล้วเนาะ
อ้าวอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมเราไม่รู้
ฮะ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอมุราสงิ
อ๋อ มูราชินีอ๋อ
ใช่ ที่อำเภออาคาโนชินะทุกคน ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวจังหวัด Niigata ก็อย่าลืมมาเที่ยว อำเภอมุราสงิ
แต่ตัวเองเข้าตรงไหนไม่รู้เลยจำไม่ได้
ไม่ใช่อำเภอมุราสงิอำเภออาคาโนชินะคะทุกคน